สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เรามาถึงบทที่ 11 นะฮะ เรื่องการยังอยู่ที่การตั้งค่าเมนูนะฮะ ก็คือเมนูผู้ใช้งานกองทุน นะเราสามารถคลิกดูซิว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเราเนี่ย นะมีผู้ที่สามารถ ใช้งาน ในโปรแกรมได้กี่คนนะฮะอย่าง ตำบลบางมันที่ทำเนี่ยมีคุณสังวานแก้วกัน แล้วก็คุณธนพลศรีใสอันนี้สามารถ ใช้งานโปรแกรมนี้ได้ ซึ่ง ผู้ใช้งานกองทุนนะต้องขออนุญาตทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าทุกกองทุน นะ คนที่จะขอใช้1กองทุนใช้ได้จำนวนคนไม่จำกัด แต่ถ้า1คนสามารถใช้ได้กองทุนเดียว นะถ้าสมมุติว่าวันนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะขอสิทธิ์เพิ่มผู้ใช้งานกองทุนเราก็สามารถ ดาวน์โหลดเอกสาร นะแล้วก็กรอกรายละเอียดพร้อมแนบบัตรประจำตัวประชาชน1ใบส่งให้กองเลขาจังหวัดเพื่อลงทะเบียนให้กับพวกเรานะโดยไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะเราสามารถขอใช้ได้ไม่จำกัดนะฮะต่อ1กองทุน นะแล้วก็สิทธิ์การใช้ต่างๆเนี่ยขอให้ระบุให้ชัดเจน นะก็คลิปนี้เล่าเรื่องถึง กองทุนการใช้งานกองทุนนะฮะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ